สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของคำพ้องเสียงนะคะ ที่ออกเสียงว่าค่านะคะ คอควายไม้เอกสระอาค่ะ ก็จะมีคำว่าคอควายไม้เอกสระอา ขอไข่ไม้โทสระอา และคอระฆังไม้เอกสระอาค่ะ คอควายไม้เอกสระอานะคะ ค่าตัวนี้หมายถึงมูลค่า อย่างเช่นเราได้ยินคำว่ามีค่าอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เวลาเราใช้ของสิ่งนี้มีค่า ส่วนขอไข่ไม้โทสระอานะคะ ก็ค่าตัวนี้เป็นคำสรรพนามแทนใช้แทนผู้พูดนะคะ ค่าอะไรอย่างนี้ ค่าต้องการ เหมือนเราใช้แทนตัวเองนะคะ เป็นผู้พูด ค่าต้องการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะ คอระฆังไม้เอกสระอานะคะ เราก็ได้เจอคำก็คือหมายถึงทำให้หมดไปนะคะ หรือเราจะเจอคำว่าค่าฟันก็ได้นะคะ นี้จะใช้คอระฆังค่ะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ เขียนแบ่งปันความรู้กันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ